คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงแผนในการพัฒนาประเทศของไทยก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการร่างฉบับที่ สิบสาม กันอยู่นะคะแล้วควรที่จะมีหน้าตาอย่างไรเพื่อที่จะนำประเทศไทยให้เดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณภาพคิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะแผน สิบสาม นี้ขณะนี้หลายๆคนคงจะกำลังติดตามนะคะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะอาจารย์
ใช่เลยครับ แล้วทางสภาพัฒน์นะครับก็ใช้สโลแกนนะครับใช้คำขวัญที่เป็นเป้าหมายว่าจะทำให้แผน สิบสาม นะครับพลิกโฉมประเทศไทย วันนี้ก็อยากจะเชียร์ว่าทำให้แผน สิบสาม พลิกโฉมไทยให้ได้จริงครับ
เป็นความหวังเลยนะคะว่าจะได้พลิกโฉมประเทศไทยแต่ว่าจากโครงร่างที่ออกมาจะพลิกได้จริงไหมคะอาจารย์
สภาพัฒน์นะครับตอนนี้กำลังจัดทำแผน สิบสาม นะครับแผนตัวแผนเองยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามีกรอบออกมารับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับโดยที่ชูว่าแผน สิบสาม จะพลิกโฉมประเทศนะครับดันไฮเทคปรับโครงสร้างผลิตครับซึ่งผมคิดว่าอย่างน้อยตีโจทย์ถูกทิศถูกทางครับ สภาพัฒน์นะครับได้วางโจทย์ไว้นะครับว่าแผน สิบสาม จะ สู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืนก็จะเห็นว่าให้ความสำคัญทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาสังคมนะครับถ้าดูต่อไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะแบ่งองค์ประกอบสำคัญออกเป็นสี่ส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือสร้างเศรษฐกิจมูลค่าเพิ่มสูงก็คือพวกเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมเศรษฐกิจฐานความรู้ครับ อย่างที่สองก็คือ เป็นสังคมแห่งโอกาสและความเสมอภาคครับคือทุกคนทุกพื้นที่มีโอกาสในการพัฒนาทัดเทียมกันนะครับอย่างที่สามก็คือจะนำไปสู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืนก็แปลว่าสร้างสังคมสร้างอุตสาหกรรมสร้างเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีความปลอดภัยให้กับผู้คนครับ และสุดท้ายครับทั้งสามเรื่องจะเป็นได้ต้องทำปัจจัยสนับสนุนก็คือทำให้คนมีทักษะทำให้รัฐมีสมรรถนะสูงครับซึ่งผมคิดว่าการตีโจทย์ทั้งสี่เรื่องนั้นเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเลยครับ
แต่ว่าเมื่อพูดถึงการทำแผนควรจะมีแนวทางอย่างไรเพื่อให้นำไปปฏิบัติให้ได้สำเร็จนะคะ
แผนไม่ต้องมีมากแต่ต้องทำให้ดีและเวลาทำอย่าไปติดกับดักความกลัวซึ่งได้พูดกันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับการที่จะทำแผนให้ชัดเจนได้นะครับทำให้เกิดความเห็นพ้องต้องกันและรู้ว่ามีอุปสรรคที่มีอยู่แปลว่าต้องมีข้อมูลที่มีความชัดเจนนะครับมีเป้าหมายที่ชัดพอไม่ต้องมีเป้าหมายเยอะนะครับและต้องมีกลไกติดตามประเมินผลมีคนรับผิดชอบที่ชัดเจนถ้าทำครบองค์ประกอบนี้ได้ก็เชื่อได้ว่าแผนน่าจะสำเร็จได้ครับ
แล้วสำหรับแผน สิบสาม ที่ไทยเตรียมวางไว้จากกรอบนี้จะช่วยพลิกประเทศไทยได้จริงไหมคะ
ผมเชียร์อยากให้สำเร็จได้นะครับแต่เมื่อได้ลองอ่านกรอบดูแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ายังเป็นร่างอยู่ยังไม่ใช่สุดท้ายนะครับผมคิดว่าตั้งเป้าหมายใช้ได้อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับแต่อ่านแล้วขอเรียนตามตรงว่ายังไม่ค่อยรู้สึกเร้าใจสักเท่าไหร่ครับผมอยากจะเห็นความเร่งด่วนครับเพราะประเทศไทยตอนนี้อยู่หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญแผนนี้เองอยากพลิกโฉมประเทศไทยนะครับต้องให้เห็นว่าจุดที่มันจะพลิกโฉมได้มันพลิกได้อย่างไร ขอใช้อภิสิทธิ์ของความเป็นคนนอกว่าอยากให้แผนกล้าหาญกล้าขัดใจคนมากกว่านี้ดูเหมือนว่าจะเขียนเกรงใจบรรดาหน่วยงานต่างๆมากไปนิดหนึ่งหรือเปล่านะครับขอยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมนะครับตามแผนนี้อยากสร้างเศรษฐกิจอยากสร้างสังคมที่ดีนะครับในส่วนของเศรษฐกิจมูลค่าเพิ่มสูงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะพูดถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมสาขาต่างๆนะครับขอยกสักสามอุตสาหกรรมเช่นในเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมเกษตรเขาอยากทำสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนะครับซึ่งผมคิดว่าแนวความคิดนี้ถูกต้องแน่นอนแต่ถ้าจะทำแผนให้ได้ผลดีก็ต้องคิดว่าทำไมที่ผ่านมามันสร้างไม่ได้นะครับเพราะเราอาจจะเน้นในเชิงปริมาณเยอะเกินไปแผนนี้ถ้าจะทำให้ได้ผลนะครับให้คนเห็นความเร่งด่วนก็ต้องประกาศเลยว่าต่อไปไทยจะผลิตสินค้าเกษตรจะไม่เน้นเชิงปริมาณยกตัวอย่างเช่นจะไม่ประกาศแล้วว่าไทยจะต้องแข่งขายข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกแข่งกับเวียดนามเพราะอย่างไรก็ทำไม่ได้น้ำมีจำกัดก็ต้องประกาศเลยเพราะฉะนั้นเน้นปริมาณไม่ได้และถ้าจะให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้แปลว่าต้องมีคนในภาคเกษตรไม่เยอะต้องลดคนในภาคเกษตรครับนี่คือหัวใจถ้าไม่ประกาศหัวใจออกมาก็คงสงสัยว่าแผนจะเป็นจริงได้อย่างไร หรือแผนบอกว่าไทยจะเป็นฐานในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแต่ถ้าจะทำอย่างนั้นก็แปลว่าคงต้องมีการเตรียมการประกาศเวลาที่เราจะหยุดผลิตรถนั่งที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไปหันทำรถนั่งที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเหมือนที่หลายประเทศประกาศกันและถ้าจะทำจริงก็แปลว่ารัฐบาลอาจจะต้องควักสตังค์อุดหนุนให้คนมาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเพราะราคายังแข่งขันไม่ได้สักเท่าไหร่ก็แปลว่าต้องเตรียมทรัพยากรไว้ก็ต้องคิดว่าเราจะมีทรัพยากรจะทำเช่นนี้หรือไม่หรือจะกล้าทำจริงหรือไม่ครับ หรือแผนบอกว่าอยากทำให้ไทยนะครับกลายเป็นฐานการผลิตบริการดิจิทัล เท่าที่ผมศึกษาวิจัยดูมันมีอุปสรรคใหญ่สองอย่างอย่างแรกก็คือเราไม่ได้เปิดให้มีการลงทุนในสาขานี้อย่างเสรีเพราะหลายบริการถูกห้ามในกฎหมายประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ก็ต้องแก้กฎหมายฉบับนี้ก็ต้องประกาศชัดๆออกมานะครับหรือต้องเปิดรับแรงงานต่างชาติที่มีทักษะเข้ามาด้วยเพราะแรงงานในประเทศไทยมีไม่พอผมอยากให้แผนกล้าขัดใจคนนะครับกล้าประกาศออกมาว่าเราจะทำอย่างนี้ครับ
จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้การทำแผนเนี่ยเห็นเป้าใหญ่ๆแล้วทำให้ได้เห็นผลจริงๆค่ะ
แผนของประเทศไทยเช่นแผน สิบสอง ที่ผ่านมานะครับตั้งเป้าไว้ชัดว่าเราอยากจะโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ประเทศไทยใน ยี่สิบ ปีนะครับกลายเป็นประเทศรายได้สูงซึ่งผมคิดว่าเป็นเป้าหมายที่ควรสนับสนุนนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้เงินใช้ทองอีกเยอะในอนาคตสำหรับสังคมสูงอายุจึงต้องเป็นประเทศมีรายได้พอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูที่ผ่านมาเราโตเพียงปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะทำแผนให้น่าเชื่อถือนะครับแผน สิบสาม ยังไม่ได้กำหนดเป้าแต่เข้าใจว่าในอนาคตคงกำหนดคล้ายๆกันก็คงต้องอธิบายว่า เรามีอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ อยากได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเอา สองเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน ผมก็ขอยกตุ๊กตาที่ถอดจากกรอบร่างแผน สิบสาม นะครับ ก็อาจจะมาจาก สี่ห้า เรื่อง มาจากผลิตภาพสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากปฏิรูปภาครัฐสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากเศรษฐกิจฐานรากสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเศรษฐกิจสีเขียวเป็นส่วนที่เหลือนะครับ ถ้ารวมกันอย่างนี้ก็แปลว่าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริง แต่มันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทางปฏิบัติหรือไม่ รัฐบาลควรแต่งตั้งรองนายกแต่ละคน ไปดูเป้าแต่ละตัวเลยว่าทำให้ได้ตามเป้าหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบครับ ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะเกิดความน่าเชื่อถือว่าแผนนี้คือแผนที่เอาจริงนะ ไม่ใช่แผนที่เขียนมาเพื่ออ่านกันเฉยๆ เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วที่ชูเป้าว่าต้องพลิกโฉมประเทศไทย จะสร้างเศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืน อันนี้ก็เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังรู้สึกว่าการเขียนแผนยังเร้าใจไม่พอ ถ้าจะเร้าใจพอนะครับ ต้องให้เห็นความเร่งด่วน ถ้าเราไปอ่านแผนของสิงคโปร์ แผนของจีน เราจะเห็นมิติความเร่งด่วนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร จึงจะสามารถพลิกโฉมประเทศได้ เพราะฉะนั้นอยากเชียร์ให้ให้ท่านกล้าอีกนิดนึง กล้าขัดใจคนนะครับ แต่การขัดใจคนนั้นแปลว่าต้องมีข้อมูลมีหลักฐานชัดเจนว่าถ้าเราไม่เดินทางแบบนี้ เราอาจจะไม่สามารถพลิกโฉมได้ครับ
เอาละค่ะ เรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ของไทยเป็นแผนที่สำคัญอย่างมากนะคะ ซึ่งก็คงจะเป็นบททดสอบว่าจะช่วยพลิกโฉมประเทศไทยได้อย่างไรค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ